สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวลำโพง บลูทูธ แบบคร่าวๆนะครับ เป็นลำโพงยี่ห้อ XDOBO นะครับ รุ่นมันก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แปด นะครับ ซึ่งรุ่น เอ็กซ์ แปด เนี่ย มันจะมี เอ็กซ์ แปด อยู่สามรุ่น คือรุ่นหนึ่ง รุ่นที่สอง แล้วก็รุ่นที่สามนะครับ มันจะมีขีด หนึ่ง สอง สาม ซึ่งรุ่นที่ผมรีวิวอยู่นี้ก็คือรุ่นที่สองนะครับ มีสองขีด จำนวนวัตต์ก็ หกสิบ วัตต์ครับ กันน้ำได้นะครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับ สังเกตว่าจะตัวเล็กมาก
แม่เล่จินตลาอีกสักรอบค่ะ สะโนแยมเดินหอข้างแรมรักน้องจึงโพ หน่วยบักโกที่เรื่องสูงหอมละถึงยอมกับบ้านละสะโนยามะละพี่ชายถึงโพเรือบักมอในสวนแห่งเดียวพองามคำมีไผมาดำผมยาวเป็นไร ก่อนพี่ไปว่าไม่ใส่ใจรักน้องคนเดียวแล้วโอ้พอเขา
ก็ทดสอบเสียงกันไปแล้วนะครับ นิดนึง ก็จะไม่ได้รีวิวการใช้งานนะครับ ก็ดูจากปุ่มแล้วก็น่าจะโอเคอยู่ ปุ่มปิด ปุ่มเปิด เพิ่มเสียงลดเสียง ครับ ส่วนตัว เอ็ม นี้ก็จะเป็นปุ่ม
จักรพันธ์เรืองชัยพร้อมหกฟ้าหงสาครับคืนนี้
การใช้เสียงนะครับ เสียงทุ้มเสียงเบส เสียงแหลม
เริ่มสนุกสนานนับจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญ
ลองฟังเสียงดูนะครับ ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนราคานั้นก็ จะอยู่ประมาณ พันสามร้อย ถึง พันแปดร้อย นะครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกช่วงโปรโมชั่นช่วงส่วนลดอะไร ก็หาซื้อเอาตาม Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ เยอะแยะ ราคาก็เบาๆนะฮะ ผมสำหรับที่ฟังดูก็โอเคครับสำหรับราคานี้ จบการรีวิวไว้แค่นี้ครับ